ทำให้เงินโตเนี่ยเขาต้องไปลงทุนนู่นลงทุนนี่แล้วเด็กรุ่นใหม่อย่าง Gen Z เนี่ยเขาไปลงเงินกันไว้ที่ไหน
สวัสดีครับพี่นิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกท่านครับพบกับ Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินสำหรับคุณนะครับ
ครับเจอกับพวกเราได้ทุกวันนะครับที่ช่อง YouTube Satang Plan เวลา 2 ทุ่มนะครับเรื่องของการเงินและการลงทุนต้องช่องนี้เลย
นะครับ คือปกติพี่นิกไอ้พวก Gen Baby Boomer หรือ Gen X เนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนถ้าจะโตวางเงินให้โตยุคนั้นเนี่ยเขาก็บางทีลงในแบงก์ดอกเบี้ยมันก็เยอะมันก็โตเองไง
อืม
โยนเงินในอสังหาก็ได้อสังหาราคาถูกยุคนั้นอสังหาก็โตขึ้นมาถูกไหมอสังหาไม่โตแต่ราคามันโตถูกไหมเรามาดูพวก
ครับ
Gen Z หรือ Gen Z เนี่ย Gen Z Gen Z อย่างพวกเราใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวมุมมองของเจนนี้ต่อเรื่องของเงินเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ล่าสุดที่นิก ABAC โพลนะครับ
อือฮึ
เขาทำโพลมาเมื่อต้นปีนี้เองพี่นิกประกาศมาเมื่อต้นปีนี้เมื่อเดือนกุมภา
ครับ
ว่าพวก Gen Z ทั้งหลายน้องๆพวกเราลูกๆหลานพวกเราเนี่ย เขา เรื่องเกี่ยวกับเงินก็ใช้กันยังไง
อืม
เขาบอกจริงๆมี 82.5% ออมนะ
ออม
อันนี้ดีนะออมนะครับ
ดีนะ ดีนะเรื่องเนี้ย
ดี แต่ 85% ที่ออมนะครับเขาบอกว่า 87.5% ของการออมของเขา อยู่ที่แบงค์นะ
อือฮึ
เด็กๆนี้ยังออมในแบงค์เยอะนะเขาบอกในกลุ่มที่ออมก็มีถึง 53.9% เก็บเงินสดไว้ด้วย
อืม
คำว่าเก็บเงินสดแยกจากแบงก์ก็แปลว่า เก็บไว้กับบ้านหรือว่าเก็บไว้กับตัวเลยที่ตอบแบบสำรวจมานะครับจาก ABAC Poll
เฮ้ยเก็บไป
ไม่รู้ว่าเก็บไว้ในลิ้นชักที่บ้านเก็บไว้ใต้หมอนเก็บไว้ในใช่ไหมฝังกลุ่มอะไรพวกนี้มีถึง
ครับ
53.9% เก็บไว้กับตัวเลยซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร ถึงเก็บไว้เงินสดที่บ้านเยอะอะไรพวกนี้นะครับ
อือฮึ
ไม่ต้องไปเจาะอีกทีว่าพอดีในไม่มีคำอธิบายว่าเก็บเงินสดของเขานี่คือเก็บที่ไหนเพราะมันแยกมาจากแบงก์ต่างหากไงแบงก์ชุดหนึ่งแล้วนะ
ครับ
87.5% บอกเก็บแบงก์ อีก 53.9% เก็บเงินสดซึ่งบางทีอาจจะเป็นบางกลุ่มเขาบอกว่า อาจจะเป็นกลุ่มที่เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่รุ่นนี้เขาทำธุรกิจผ่านออนไลน์เป็นยูทูบเบอร์ขายออนไลน์
อ่า
ก็อาจจะเก็บเงินไว้ที่ตัวไม่ได้เอาไป ไว้ที่แบงก์ซึ่งก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ
ก็มีสิทธิ์นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เงินสดในการหมุนเร็วผมก็ขายของออนไลน์เหมือนกันมันก็คือต้องหมุนเร็วมากคือเอาไปฝากแบงก์อย่างเดียวไม่ทัน
ครับ
อืม
ส่วน มีอยู่ 8.1% นะครับซื้อทองเก็บครับ
เอ้า
ก็ยังคงอันนี้ก็คล้ายๆกับเจนเก่าเจนเก่าก็นิยมเรื่องทองเหมือนกันนะ
ครับใช่
แต่ว่าก็ไม่ได้นิยมมากนักในรุ่นนี้ก็ 8.1% ทองนะที่น่าเซอร์ไพรส์คือมีการทำประกัน ออมเงินผ่านประกันถึง 7.7% นะ
ออมเงินผ่านประกันนะครับน้อยมากเลยนะจริง
ก็มีการออมผ่านประกันด้วย 7.7% ใน Gen 4 Gen รุ่นนี้นะครับ
ๆครับ
นี่ฝั่งที่ออมนะแล้วไม่ฝั่งไม่ออมไม่ออมให้เหตุผลว่าไม่ออมนี่ 82% บอกจะกินยังไม่พอออมอะไรไว้ใช่ไหม
<laughs>
อีก 11.4% บอกว่าไม่จำเป็นต้องออมหรอกใช่ไหมแต่กลุ่มนี้จะมองว่าไม่เห็นจำเป็นเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ย
อืม
ทำ YouTube TikTok ขายออนไลน์เดี๋ยวก็ได้ตังค์แล้ว
มันจะมีทัศนคติหนึ่งนะครับที่แบบ เห็นกันพอสมควรเลยก็คือหาเงินมาก็ใช้สิ
เออใช่ก็ไม่ได้คิดฝันถึงชีวิตยาวไกลกันมากมายว่า
เออ อ่า
เกษียณยังไม่คิดไม่ต้องคิดใช่ไหม
พอจะใช้ค่อยเก็บที
อาจจะมี นี่กลุ่มนี้ที่กลุ่มที่ไม่ออมมีเหตุผลไม่จำเป็นนะใช่ไหม
ครับ
6.6% ไม่เลือกออมแต่เลือกว่าขอเอาเงินไปลงทุนซึ่งอะไรอย่างที่บอกจะลงทุนขายออนไลน์ขายอะไรว่าไปก็ขอไปลงทุนดีกว่าไม่ออมไม่ออม
อ่าใช่
ออมกับลงทุนไม่เหมือนกันใช่ไหมใครที่ตามช่องเรามาจะไปดูในคลิปที่ผ่านมาว่ามันมีแยกออมกับลงทุนไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอบอก 6.6 นำไปลงทุนเราไปดูต่อว่ามันมี 28.7% ของเจนนี้ที่ลงทุนนะคือลงทุนไม่ได้แปลว่าไปลงทุน ทำธุรกิจ สมมติเปิดร้านกาแฟเปิดอะไรนี่เป็นการทำธุรกิจไม่ใช่ลงทุนนะแยกกันนะครับ ลงทุนแปลว่า invest ให้เงินมันโตขึ้นโดยเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไม่ต้องไป manage อะไร ไม่ได้เป็นใช้แรง
ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าการลงทุนคือการทำธุรกิจ
เห็นไหม ใช่นึกว่าเป็นตัวเดียวไม่ใช่แยกนะแยกพอร์ตนะครับ
ครับ
แล้วไปดูว่าเจนนี้เขาลงทุนเนี่ย แล้วพฤติกรรมลงทุนเขาเน้นลงทุนอะไรสูงที่สุดนะพี่นิก
โอ้โห
51.1% หุ้นครับ
เออ
ลงในหุ้น 51.1% นะ
ครับ
แล้วก็ลงในเงินดิจิทัลก็คือคริปโต 46% เนี่ยอัตราไล่ขึ้นมาใกล้เคียงเยอะทีเดียวครับ 46% ลงในคริปโตฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ ลงในของสะสม 25.6% พี่นิก
โอ้ยของสะสมเนี่ยตัวรวยเลย
ไอ้นี่ของสะสมเป็นเรื่องที่เมื่อก่อนเนี่ยอย่างผมเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจนะ รู้สึกบางคนมันฟุ่มเฟือยมันซื้อของเล่นของอะไรเยอะแยะไปหมดอะนะ
อืม
ไม่เข้าใจ เราก็เพิ่งรู้อ๋อของสะสมของเขานี่จริงๆแล้ว เขาสะสมไว้นี่มันสามารถแปลงเป็นเงินสดได้นะ
ใช่อาจารย์
ของสะสมของรุ่นนี้เขาสะสมอะไรบ้างพี่นิก
โอ้อย่างของผมเนี่ยผมก็มีหุ่นขบวนการห้าสีอะครับ
เห็นไหม
เสียดาย บางตัวโตไม่ทันตอนที่ฉายอยู่อะ ตัวละประมาณ2,000 3,000ก็เรทปกติ ตอนนี้ตัวเท่าไหร่พระอาจารย์มือสองนะ
เท่าไหร่ครับตอนนี้
แสนกว่า
ตัวละขึ้นมาเป็นแสนกว่า
เออ
เหรอโอ้โห
เออ
ไอเราตอนนั้นไอพวกตัวพวกนี้เราเป็นตัวของเล่นซื้อมาพอเบื่อก็ทิ้งใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่นี่เป็นของสะสมของเด็ก ตั้งแต่รุ่นไม่เฉพาะรุ่นใหม่อย่างเดียวนะ
อ่าฮะ
หลายๆรุ่นก็มีหลายๆแบบนี้ใช่ไหมอย่างรุ่นพวก
ใช่ครับ
ถ้าเป็น Gen X Baby Boomer ของสะสมเป็นอะไรพี่นิก
โอ้โหรุ่นนั้นเก่าไปเก็บผ้ากันหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ก็มอเตอร์มังใช่ไหม
เออ
พระเครื่อง <laughs> พอรุ่นนี้ก็มีของสะสมเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกอย่างที่พี่นิกบอกโมเดลรถ
ใช่ ใช่ครับกันดั้มอันนี้
หรือพวกอะไรครับพวกนอกจากโมเดลรถพวกเลโก้ใช่ไหม
ใช่เลโก้โอ้โหเลโก้นี่ก็ตัวแพงเลย
เออ
เคยเห็นตัวเลขอยู่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาเมื่อ2-3 ปีก่อนเขาบอกว่าเก็บเลโก้กำไรดีกว่าทองอีก
เออใช่ไหม
อืม
เท่าที่พี่นิกบอกเนี่ยเมื่อกี้บอกว่ากระบวนการอะไรนะ
กระบวนการห้าสีอะครับ
จาก 2,000 กลายเป็นแสนใช่ไหม
เออ ใช่
อัตราการเติบโตต้องบอกโอ้แรงกว่าทองแรงกว่าทองนะ
เออ
สงสัยในอนาคต อาจจะต้องมีการสำรองเงินของประเทศไว้ในรูปของพวกนี้บ้างนะ
<laughs> ถ้าเก็บถูกตัวนะ คอมเมนต์ไว้นิดนึงถ้าเก็บถูกตัวเพราะอย่างหุ่นขบวนการมันก็ไม่ได้แรงทุกตัวเออ
<laughs> แล้วก็ Gen Z นอกจากของสะสมก็มีออมทองอยู่ 12.8%
อือฮึ
คือฝั่งที่ลงทุนก็บอกว่าลงในทองไป 12.8%
อ่า
นะ นะครับก็นี่คือ ภาพรวมของ Gen Z หรือ Gen Z นะครับของที่
ครับ
เอ ตอบโพลก็ไปสำรวจมานะครับ คือถามว่าแผนการเงินถ้าเด็กรุ่นนี้ไม่ได้วางไว้แต่ตอนนี้ มันนำไปสู่อะไรในอนาคตได้บ้างเพราะว่าเรื่องหนึ่งที่เรารู้ชัดๆในขณะนี้คือ เด็กเกิดใหม่มีน้อยลงนะเพราะว่าในการสำรวจของ ABEC Poll มันมีภาพหนึ่งออกมาพี่นิกเริ่มกระแสเรื่องนี้ในชุดสำรวจตัวเดียวกันเลยนะคือเริ่มมีมากขึ้นนะพี่นิกที่สมัครใจอยู่เป็นโสดหรือถ้าแต่งงานก็ขอไม่มีลูกดังนั้นกลุ่มนี้วันที่เขาแก่เด็กรุ่นใหม่ที่จะมาทำงานเสียภาษีไปเลี้ยงเขาต่อ ก็จะมีน้อยลง
เอาหมาแมวไปลูกครับช่วงนี้
ใช่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงงูเหลือมเลี้ยงแมงสาบกันไปตอนเนี้ย
เออเลี้ยงแปลกๆเลี้ยงมดก็มีเยอะเหมือนกัน
เลี้ยงมดเลี้ยงแมงมุมใช่ไหมในอนาคตตอนเขาแก่ถ้าไม่วางแผนการเงินไว้เองเด็กรุ่นใหม่ที่จะมาทำงานเพื่อเสียภาษีเลี้ยงไม่ใช่เด็กหรือไม่ใช่ลูกมาเลี้ยงนะไม่ใช่นะหมายถึงว่าเด็กรุ่นใหม่ทำงานเพื่อจะได้เสียภาษีให้รัฐเนี่ยไปเลี้ยงต่อไปเลี้ยงคนแก่ต่อจะมีน้อยลง
อืม
แล้วสัดส่วนคนแก่ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยในตอนนี้เนี่ย คนอายุเกิน60ในประเทศไทยก็มีล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ 18% จากข้อมูลที่เห็นและจะสัดส่วนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
ใช่ สิบไทย18%ฝรั่งเศส25
ฝรั่งเศส25ญี่ปุ่นเกิน25
อ่า
แล้วเราก็จะเป็นสังคมสู่แนวนั้นด้วยนั้น เด็กรุ่นนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้เข้าใจและวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าเราไม่สามารถจะพึ่งรัฐได้ แน่นอนไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยพึ่งไม่ได้นะฝรั่งเศสก็เริ่มพึ่งไม่ได้ที่เผาบ้านเผาเมืองตอนนี้ก็เพราะพึ่งไม่ได้
ใช่ครับ
แต่รัฐไม่รู้จะเอาอะไรพึ่งแล้วครับตอนนี้งั้นนี่คือข้อมูลของ
ก็คือ
Gen Z หรือ Gen Z เกี่ยวกับทางการเงินในวันนี้ครับ
อ่ะ ครับ
งั้นเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับ ข้อมูลนี้ลองแชร์ลงมาในคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ทำไงครับพี่นิก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือใครอยากเลี้ยงกาแฟเราก็กดกลุ่ม thank you ขึ้นมาได้นะครับ
งั้นพบกันคลิปหน้าครับ Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินสำหรับคุณครับ
สวัสดีครับ